จำมุย ตาทากินข้าวกับหยัง
แกงกุ้งสักขนุน แล้วก็
ว่าแกงกุ้งใส่ขนุน
ฮะ
แกงกุ้ง
หืม
เฮ้ย
มาหมี
ขนุนก็มังวี่อันเดียวกันแต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกขนุนแต่ว่า
เล่นได้ ตัวเลขไปทำไม
โอ้
โอ้ย
เมื่อกี้น่ะ
คนละว่า
แมน
มากินกับน้องเล่นจ้าก็เด้อพอไม่อยู่ ลักลี่กินก็เด้อเอ้า
ดีนะ
อย่าเอามาน้ำค้อยค่อยมันบางค้อยอ่ะมันมีเห็นได้
วันนี้นะคะเราก็จะมาดูตาถานะคะ
คอยยังไรยื้อเอา
อ้าวได้จะจุกถึง
แกงอะไรกับอะไรนะ
ถึง
แกงกุ้งใส่มักมี่
แกงขนุนกับ ผักน้ำหรือผักตาเปียกแล้วแต่จะเรียกแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นมะหมี่บ้านเฮาเป็นมะหมี่บ้านเฮาเขาเอิ้นว่า เด็กชายถาวรว่าขนุน
ภาษาไทยเขาเรียกขนุนเนาะขนุนก็คือมังมี่
จะ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
อันนี้คือหอยฮี่เด้อค่ะหอยฮี่บ้านเฮา
เสียบหลาย
หอยมะละย่าว
หอยบิดหอยเกี้ยว
เขาเรียกหอยเกี้ยว
หอยเกี้ยว
มันเกี้ยวยาว
หอยหินเนาะ
อืม
หอยหินอันนี้นะเขาเอิ้นว่าหอยหินหอยอยู่แต่
อืมแปลก
หอยอยู่หินจ้ะ
แปลกดีเนาะ
จ้าหอยหินค่ะ
หอมแล้วหอย
อืมอืม
มันมาขึ้นนะ
จะหอม
อ
แต่ละช่องไม่มีหรอืก
จะหอมจะก็จะอร่อยหอยนี่จะอร่อย
ม
กลิ่น
อืม
มันอยู่ในหินค่ะอยู่ในลืบหินนะคะมัน
ไม่หอม แต่บางคนเขาก็เรียกหอยหอม
อืม
ไม่ใช่หอยไม่ใช่หอยขมไม่ใช่นะนะคะนี่มันเป็นหอยเกี้ยวหอยฮี่
มันจะบิดยาวแต่ก็ตัดออกนี่
อืม ลองดู
มันยาวกว่านี้
จ้ะ
ก้นมันนะม
กลับด้านนะคะกลับด้านเนี่ย
ันเวียน
จับด้านนะคะนี่ค่ะ
อ่า กลับด้าน
เขาตัดต้องเยอะมันจะยาว
ลักษณะของหอยเนาะ
จะ
ขนาดนี้
อร่อยนะคะหอยนี้จะอร่อยมากมันจะอร่อยนะคะอร่อยอร่อยอร่อยค่ะ
อืม อืม
แถวทางบ้านทุ่งเขาเรียกว่าหอยหอมบางคนเขาไม่ได้เรียกว่าหอยบิดแต่ที่บ้านเนี่ยเขาเรียกว่าหอยบิดหอยบิดหอยเกี้ยว
อืม แล้วเราต้องไปหาที่ไหนฮะคุณย่า
ที่ลำห้วยห้วยทราย
ตามห้วยตามมันมีหิน
ถ้ามันมีหินถ้าไม่มีหินก็
อืม
นี่ก็กินได้
ไม่มี
เหรอแล้วเรา
อะไรเนี่ยลุงหาผักตาเปะ
ผักหนาม
แล้ว
เอาอยู่มาเกี่ยว
แล้วเราเขามีขายไหมฮะ
บ่ ค่ะอันนี้บ่
โลก
มีค่ะเขาจะไปเก็บมาขายค่ะ
อืม
มันจะอร่อยมาก
อันนี้ผักตาเปะฮะนะผักหนามนะคะ FC อันนี้น่ะ
อืม
แต่ว่าเขาต้มใส่เกลือ
ไหนดูสิคะดูดู
เจ้าจะต้มเปื่อยโพดลุงถาเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
มันเปื่อยแล้วมันจนเนี่ยจะไม่ได้เคี้ยวแล้ว
เพราะเขาว่ามันยาก
บอกมันยากบอกมีแต่เฮียวยำบอก
แม่แต่ว่าเขาก็จากยัง
ได้ย่ำอยู่ พอดีอ่ะให้ร
ไม่ต้องลวกพอดีกิน
สขมมันออก
วันนี้น่ะทั้งผอทั้งคุณครูทั้งพันโลง
มาเลย เออเดี๋ยวเตรียมหนังสือ
แล้วเด็กชายสองเด็กชาย
เตรียมหนังสือ
อัน
เตรียมหนังสือไป
นี้ขอเป็นพันลงนะคะ
ค่ะ
เตรียมหนังสือค่ะ
ผู้ช่วยครูช่วยครูค่ะ
ผู้ช่วยก็มาแล้ว
ผู้ช่วยก็มาแล้วนะคะเราก็กินข้าวแล้วก็ออกไปได้ลุงไหม
ช่วยกันมาแล้ว
มากินข้าวด้วยกันค่ะ FC
กินข้าวแล้วกันนะคะ
นะคะ กินลวก ผักตะเปะ ฟังตะซื้อก็ตะเปะเนาะ
แล้วแต่เลย
ตาเปะนั้นแสดงว่า
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ละเอ้ย
ตาเปียกนั้นน้ำตาออกตลอด
ผักน้ำ
ผักน้ำหมอเขาอื่นนะ
ค่อยอื่นผักน้ำ
เจ้ามีท่านค่อยดอกค่อยกินเบิดแล้ว
เหรอ
หอยนี่ละ
หอยเกี้ยว
โอ้ยยากเนาะ
หอยเจียวเจ้ามีท่านค่อยดอก
เนาะ แต่ว่าเยอะก็พี่รถเปล่าเลยเนาะ
แกงกุ้งใส่มักมีนะคะ แกงกุ้งใส่ขนุนนะคะ เคยชิมไหมคะ
เนาะโอ้ยปากกามันลูก
อืมเจ้า มีท่านค่อยดอกหอย
เหรอ
ใส่ขนุนคืออะไรอ่ะขนุน
มะหมี
ขนุนคือมะมีนั่นน่ะพี่
มามีคืออะไรอีกอะ
มะมีคือลูกขนุน ลูกขนุนที่เรากินกันน่ะ
ที่นู่นไม่มีบอกภาษาไทยเขาเรียกขนุน
แต่ที่นี่เราเขาแกงใส่กุ้งกัน
แสดงว่าไม่เคยได้กินมังมี่ได้เจ้า
แล้วแกงใส่หมู
อืม
ค่ะ
ขนุนอ่อน
ที่บ้านนอกเรานะ
อ๋อ
เขาจะบอกว่าเน้นมะหมี
เราแกงกัน
ซุปก็ได้
เน้นมะหมีซุปมะหมี
นี่นะคะพี่ติ๋วเนี่ย
ตามมังมี่ นึ่งนะ
ซุปมักมี่
หลักหน้าตานะ
ขนุนที่เรากินเม็ดมันที่สุกเขาขายที่ตลาดนะ
มันจะเป็น
ไม่ที่บ้านพี่
แบบนี้นะคะ FC นะคะ นี่นะคะ
เขาขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คนะที่หอมๆนะ
จะเป็นลูกขนุนและแกงขนุนใส่กุ้งใส่หอยเกี้ยวนะคะ
เขาจะ
อันนี้แล้วก็ใส่ผักชะพูค่ะ
ขนุนอ่อน
ใส่ผักชะพูด้วยนี่นะคะ FC ย่า
อืม
จ้า
นี่นะคะ ลักษณะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ผักคำพูหรือว่าผักอีเลือดอันเดียวกัน
ผักชะพูกับอีเลือดนะ
แกงใส่ผักอีเลิศนั่นแหละ
ขนุนบ้านพี่ก็เป็นเหลือง
อันนี้เราเอา
อ๋อมันสุก
อ๋อดิบ
ลูก
แล้ว
มันอันนี้นะตัวดิบมัน
อ่อนเอาลูกอ่อนมัน
อันนี้ลูกอ่อน
ลูกพอดีเป็นเม็ดนะ
ไม่เหลือง
ค่ะเราก็จะคัดเอาถ้าเนื้อเหลืองแล้วเราไม่เอาพี่ติ๋วมันแกงไม่ได้
แล้วแต่
ๆอ๋อ
เขาจะชอบบอกว่า
ไม่อร่อย
ซุปบักมี่
มันยำไม่ได้หรอก
อ๋อ
ซุปมักมี่อันนี้กับมักมี่คือเดียวละค่ะอันนี้เอามาแกง
ถ้ามันเหลือง ยาก
ส่วนอันบางคนเขาก็เอาไปซุปเนาะยาชีไปต้ม
เอาไปซุป
ลูกขนุนนี่นะไปต้มแล้วก็เอาไปซุป
ต้มแล้วก็ซุป
บางคนก็นึ่ง
ค่ะ แต่เราน่ะแกงใส่กุ้ง
อื
อืมแต่อีสาน
ม
อีสานอาหารอีสานผู้ไทยเฮา
ผู้ไทยอีสานอาหารอีสาน
อืม
แต่บางกุก็เฮาเนาะยะว่าไงกะ
แกงใส่กุ้งแกงใส่หมูได้หมด
แมน
ได้เสื้อหมูนี่ก็แซ่บเด้ซี่โครงหมูนะพี่ติ๋ว
แต่ว่าบ้านอื่น
อืม
อร่อยนะ
แต่บ้านอื่นนะมีหูจักแต่ว่าทั้งผู้เฮาแกงแซ่บ
อืม อืม
แต่ทางอื่นเขาก็ไม่เคยกินได้เนาะ
ไม่เคยกิน
เหม็น
แล้วมันจะแซ่บได้ยังไงเราต้องใส่พริก
เราก็ใส่มีใส่ครบเครื่องเลย
ใส่ ทุกอย่าง
พริก
อ๋ออ๋อ
มันแกงหน่อไม้
ชูรสแล้วก็มี
แกงน่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ข้าวเบื่อเหมือนเนี่ยเวลาสูตรเด็ดนะพี่เราจะตำข้าวเบื่อใส่พริกแล้วก็เอาใช้พริกเขียว
อืม อืม
แล้วก็ใส่ใบชะพูนะตำใส่กันแล้วมันจะเป็นน้ำเขียวๆค่ะ
ก็คือแซ่บนี่ก็คือใส่พริกเยอะ อ๋อค่ะค่ะ
แล้วแต่ใคร
แล้ว
ค่ะ
จะชอบเผ็ดไม่เผ็ด
แต่ชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดนะ
อืม
ใส่ปลาร้า
เนี่ย
นัวนัวใส่ผงนัวเข้า
อย่าลืมนะติ อย่าลืมผงนัวแล้วก็ปลาร้า
ค่ะผงนัวนะคะเด็กเด็กนักเรียนชายไม่ทันค่ะ
แซ่บค่ะ นักเรียนหญิงเมาหมดแล้วหอยเกี้ยว
นักเรียนชายไม่ทันค่ะ
เอา พอพี่ประวันนี่แหละเพิ่นกินมันเป็นลูกน้อยๆเนาะ
เอ
มันหัดหรือว่ามันเป็นลูกเพิ่นวะโอ้
อย่ามนี้มันลูก
มันเป็นลูก
ยลูกมันเป็นลูกเพิ่นวะ
มันเป็นลูกยามนี้มันเป็นลูก
มันขี้ดินทรายบ่หรือว่าอันลูกเพิ่นวะ
ค่อยไม่ได้กินแต่หึงนะค่อยละมากค่อยเยอะค่อยว่าอยู่เดี๋ยวค่อยเยอะกินหอยอันนี้ดิ
อันนี้นะคะเลือกเอาเฉพาะหน่วยใหญ่ๆมัน
เขาว่าค่อยเยอะดิ
เขาก็เข้าใจคิดนะคะไอ้นั่นทำไม่นี่นะ
เอาลูกตาหน่วยนี้บ่เขาไม่ตัด
มันเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาพี่ติ๋ว
เออ
ตักกิน
แต่ถ้าในเมืองเขาก็ไม่เคยกินกันหรอกแบบนี้น่ะ
ครบอยู่คน
อืม
เขาไม่ตัดโกนมัน
อย่างพี่ติ๋วก็คงจะกินไม่เป็นทานไม่เป็น
ก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
หรือมาข้าว
ไม่พี่ติ๋วก็ลองเข้ามาลองดู
ค่อยอิ่มละ
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ
ยังไม่ได้
ลองไหมเดี๋ยวหนูจะ
นี่เด้อัน
เดี๋ยวพี่
ฮะ
นี่ละเสื้อนี่ละ
โอ้มีแม่นเห็นมาดามแล้วบ่วันนี้
อืม
เหม็นเหม็นโอ้
โอ้ยมันก็เห็นเร็วเนาะ
ลองดูซิ
เห็นนะเลอบัดนี้
เห็นก็ยากแล้วเหอะธรรมดามันละสีเหลืองไปเลย
พี่ติ๋วน่าจะเผ็ด
มันค่อยๆยุค่อยก้มลง
เนี่ยเสื้ออันนี้แล้วเขาให้เขานะ
อันนี้นะคะ พี่ติ๋ว
เอาบ่วง
จ้า
ลองชิมนะคะ
แซ่บบ่พี่แซ่บไหมคุณครูคะแซ่บแซ่บบ่
รสชาติเป็นไงคุณครู
แซ่บแซ่บ
แต่ถ้าคนไม่ชอบก็จะนัวปลาร้าหน่อยก็ไม่ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
แต่ เผ็ด กินได้ไหม
เอ้ยไม่เผ็ดอะค่ะ
โอ้ค่ะ
เออ
ไม่เผ็ดแล้วกินคำเดียว
อันนี้ไม่ทำเผ็ดมาก
รออะไรเนี่ย ผมจะว่าหาขี้เล็บ
ไม่ คุณนายเขากินคำน้อยๆจะได้น่ารัก
เอากิน เอา ไม่ได้ทำอะไรแต่ได้เอาข้าวกัน
เขาไม่ได้กินคำใหญ่คือเฮาได้ลุงถาเอ้ย
เนี่ย
เอาขี้เล็บเราบ่
อันนี้เหรอที่เป็นลูกๆเนี่ยเนาะเนี่ยขนุนเนี่ยนะ
เห็นไหมถ้า
ใช่ไหม
สุเจ้าถ่ายคลิปแล้วก็อยากได้เหรอ
เราก็มาต้มให้เปื่อยๆหน่อยนะคะ
ค่อยยัดเข้าไปแล้วก็ <laughs> ค่อยกินผู้ยาตมารยาทผู้ดีเนี่ยมันยาก เพราะมันช้า
โอ้ย
แล้วกินอะไร
โอ้ยอยู่กับลุงท้านะคะม่วนตลอดค่ะ
มันช้าเกินไป
ต้องยังไงต้องว้าใช่ไหม
ใช่
ผมว่ามันก็ไม่ขึ้น มันมาขึ้นมันละตาเนี่ย
กินแบบ รีบกินรีบอยากนะ
อ๋อค่ะ ค่ะก็คลิปนี้ก็